ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบราน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคลในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 10 ในรูปแบบของการประชุมระบบ hybrid meeting ณ ห้องประชุมโกษาปานชั้น 2 อาคารลวศรีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาร่างปฏิทินการประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคลในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พ.ศ. 2569 การพิจารณาอนุมัติผลการประเมินเพื่อแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นโดยวิธีปกติ ตำแหน่งประเภททั่วไประดับชำนาญงานจำนวน 2 ราย และตำแหน่งประเภทเชี่ยวชาญเฉพาะ กรณีปฏิบัติงานเฉพาะด้านหรือเฉพาะทางระดับชำนาญการจำนวน 1 ราย การพิจารณาอนุมัติให้พนักงานในสถาบันอุดมศึกษา สังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสายวิชาการ ที่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ มีระยะเวลาของสัญญาจ้างจนถึงวันสุดท้าย ของปีงบประมาณที่บุคคลนั้นมีอายุครบ 60 ปีจำนวน 2 ราย และการพิจารณาค่าตอบแทนที่ปรึกษา นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี